หนึ่งสอง จัดเก็บตรงไหนอ่ะ
Elephant, please avoid those elephants.
先生们、女士们，现在大家可以把大家喜欢吃的东西养给他了，但是呢，不要。
Not approach the elephant from behind. Do not poke and tease and pull the elephant hair. And then if the elephant, some elephant can be very friendly. Some elephant can be very self-centered, and then they want some.
เป็นช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วนะคะนั่นก็คือการเลี้ยงอาหารช้างกันได้เลยค่ะ
Ladies and gentlemen, right now you can feed the elephant together. Please be aware that do not hesitate when you feed the elephant. Hold your hand firmly.
พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางด้านหน้าเวทีที่อยู่เป็นการครบรอบ 60 ปี งานช้างสุรินทร์นะคะและในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลพร้อมทางท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะได้ให้เกียรติเลี้ยงอาหารช้าง แล้วก็ทั้งเหล่านักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางมาร่วมในงานมหัศจรรย์งานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้าง รับธงจาก ผู้นำของอำเภอที่มีช้างมากที่สุดของจังหวัดสุรินทร์ก็คืออำเภอท่าตูมและอำเภอชุมพลบุรีค่ะ สำหรับ ของจังหวัดและของชาติไทยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งในปี 2500 มาเป็นจุดสาธิตก็คือพลายสุพจน์พฤกษาถุงเงินจันทิพย์ทองใบทองยอดทองพุนหลายทางสายฟ้าทางแวนด้านะคะ ค่ะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะกำเนิดงานคล้องช้างจังหวัดสุรินทร์ในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2503 อำเภอท่าตูมซึ่งเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านช้างที่มีการเฉลิมฉลองที่ว่าการอำเภอใหม่การคล้องช้างนะคะซึ่งก็จะมีขบวนแม่บ้านควานช้างนะคะมีขบวนช้างต่อพร้อมอุปกรณ์ในการคล้องช้าง ก็คือหนังประกำและไม้พันจาบนะคะมีช้างที่จะร่วมในขบวนนี้พลายแสนคำแสนคูณรัชตานำโชคและการของชาวกุยเลี้ยงช้างนะคะส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงน่าจะนุ่งผ้านุ่งนะคะเป็นลายอนุสีหรือลายโมนะคะหรือมัดหมี่โบราณและสวมเสื้อสีดำย้อมมะเขือเป็นผ้าไหมส่วน บรรดาควานช้างนั้นนะคะหมอช้างก็จะนุ่งเป็นโจงกระเบนด้วยผ้าไหม
The white elephant, normal people cannot keep them. The white elephant is the elephant for the king only. So it is very difficult and very rare to find.
พลายทองคำพลายคำเนะคะซึ่งเป็นช้างงาที่สง่างามของจังหวัดสุรินทร์ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับช้างงาที่สง่างามใน ขบวนนี้ด้วยนะคะ
Ladies and gentlemen, please welcome.
ของพราหมณ์ที่ประกอบด้วยนะครับพราหมณ์9คนนะครับจตุโลกบาลผู้รักษานะครับอีก4คน เครื่องสูง4คนครับบางศูนย์2บางเสก2แล้วก็มีฉัตร 4คนครับธง3ชาย2คนแล้วก็นางดอกไม้40คนผู้ร่วมขบวนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ
ขบวนช้างเผือกนะคะจะตั้ง ตระหง่านอยู่เบื้องหน้าของทุกท่านนะคะ แต่สำหรับขบวนที่กำลังเคลื่อนเข้ามาอยู่ในขณะนี้คือยุทธหัตถีเกรียงไกรก้องล่านะคะขอบคุณผู้ถือป้ายจากโรงเรียนสิรินธรนะคะผู้ร่วมในขบวนนี้นะคะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเผือกนะคะจะมีลักษณะคล้ายๆนะคะซึ่งจะดูที่ ส่วนของกายขาวดังดอกบัวเท้าทั้งสี่ กลมดังกงจักรนะคะสีตา ใหญ่ดังดาวประกายพฤกษ์งาใหญ่สั้นสีดังสังและมีกำลังมากมีขนหางยุคหลายสมัยนะคะหากยุคใดกษัตริย์พระองค์ใดมีช้างเผือกไว้ครอบครองมากก็จะแสดงถึงบุญญาธิการของพระมหากษัตริย์พระองค์นั้นด้วยนะคะซึ่งคชลักษณ์ของช้างเผือกนั้น
はい。今入ってきたのはシリントン学校。
のプラスマンドチ
นะคะที่จะมีพิธีเส้นสารประกรรมนะคะสำหรับเพื่อเป็นการทำให้การประกอบพิธีเส้นสารประกรรมนะคะเป็นไปโดยความศักดิ์สิทธิ์นะคะเราจะขออนุญาตในการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยที่กำลังเข้าสู่บริเวณลานอนุสาวรีย์ในขณะนี้นะคะเป็นขบวนรถอาหารช้างค่ะนำโดยวงดุริยางค์จากโรงเรียนสิรินธรค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนรถอาหารช้างด้วยค่ะ
Ladies and gentlemen, please welcome.
ต่อไปครับ
ใช่แล้วนะคะ เราได้เดี๋ยวได้เลี้ยงอาหารช้างด้วยกันแน่นอนค่ะเมื่อถึงช่วงเวลาเราก็จะเปิดช่วงให้ทุกท่านนะคะได้ร่วม
たくさんのお象さんが会場に入ってきました。皆さんどうぞ注意してください。象さんに近づいてもいいですけども、象使いの方がいない時とか、象さんの後ろの方から近づいたりするのはとても危険です。尻尾を引っ張ったりとかはしないでください。それから餌をやるときに。
คณะเจ้าหน้าที่จากมณฑลทหารบกที่ 25 นะคะ ได้มา สารวัตรทหารนะคะได้มาช่วยเคลียร์พื้นที่นะคะเพื่อเปิด พื้นที่ตรงนี้ให้กับขบวนที่จะเข้ามาต้องขออนุญาตเรียนที่ท่านทราบนะคะท่านที่อยู่บริเวณตรงกลางนะคะที่เป็นจุด160 เชือกเข้ามาท่านจะไปไม่เป็นนะคะต้องขออนุญาตเรียนให้ทราบเดี๋ยวท่านออกมาไม่ได้นะคะต้องขอเรียนเชิญเลยนะคะเรียนท่านประธานในพิธีคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านสุพงศ์กิตติพัฒน์พิบูลนะคะท่านก็จะได้นำคณะนะคะไป เส้นสังประกรรมนะคะ
จุงเบยไหนทักทายอีกสิทักทายอีกสิ อุ้ยจับมือจับมือจับมือ มีช้างข้างหลังอีกนะคะ
บริเวณ ใกล้กับอาหารช้างนะคะจะอยู่ตรงจุดที่อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางด้านหน้าเวทีได้กำหนดให้งานช้างสุรินทร์เป็นงานประจำปีของจังหวัดของจังหวัดนะคะและของชาติไทยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งในปี 2563 นี้เป็นการครบรอบ 60 ปีงานช้างสุรินทร์ค่ะและณบัดนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่านก็จะได้ไป ที่บริเวณนะคะจุดที่จะมีการเส้นสารประกรรมนะคะรอท่านผู้มีเกียรตินะคะได้ลงจากหลังช้างให้เรียบร้อย พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะก็เป็นขบวนช้างแขกผู้มีเกียรตินะคะมากมายหลากหลายเชือกเลยทีเดียวนะคะ
យើងមកប្រុងប្រយ័ត្នតែបាទជួយដើម្បីជាសង្គមអាចជាជួយត្រួតត្រាបាទសូមគោរពជូនដល់បងប្អូនបាទ
เที่ยวแขกผู้มีเกียรติแขกบ้านแขกเมืองของเรานะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์
第二个游行就是繁荣来宾游行的。
VIP の方々が乗ったゾウさん。
Aisha, beautiful elephant.
ค่ะและขณะนี้นะคะขบวนแขกผู้มีเกียรตินะคะก็ได้
เสียง双胞胎ทองคำหรือทองแท่ง
2頭の双子のゾウさんが入ってきました。
น้องๆนักเรียนจากโรงเรียนสุรินทร์นะคะตามมาด้วยช้างแฝดสองเชือกนะคะเสียงนี้ส่งเสียงมาเลยค่ะภาพภูมิสวยงามมากๆพลายทองคำและพลายทองแท่งค่ะ
Please welcome the first twin elephant of the world, Thong Kham and Thong Thaeng.
ทองคำทองแท่งทักทายหน่อยนะคะทักทายหน่อย